สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านทุกคนค่ะเรามาพบกันในคลิปนะคะท่านผู้ชมสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่เช่นกันนะคะ FC สูตรหลุดระเนระนาดนะคะหลุดไปหลายสูตรเลยนะคะ FC งวดนี้แบบหลุดเก่งเลยนะแต่ก็ยังมีบ้างที่เข้าอยู่นะคะก็เดี๋ยวเราค่อยมาลงนะคะ ทีนี้เรามาดูกันสูตรนี้ก่อนจะเป็นสูตร2ตัวบนเช่นกันนะคะท่านใดที่ชอบก็ลองตามดูนะส่วนที่เอามาคำนวณนะคะอันนี้จะเป็น คอ4ค่ะ อันนี้คอ2นะคะนี้2ตัวล่างนะคะที่เอามาตั้งนะอันนี้คอ4นี้คนละงวดกันนะคะอธิบายแล้วนะ มาดูกัน มาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ส่วนงวดนี้นะคะก็ ขอโทษขออภัย FC ที่ไม่ได้ถูกกันนะคะบางงวดก็ถูกกันมาหลายงวดแล้วบางท่านก็เห็นอยู่แล้วสูตรเข้าไม่ถูกก็มีนะคะมันไม่ใช่ว่าถูกกันง่ายๆนะคะคำว่า เล่นแบบนี้นะคะไม่ใช่ว่าต้องถูกทุกงวดนะคะบางท่านก็เห็นแล้วไม่ถูกก็มีนะคะ บางท่านก็เวลาที่ออกก็ไม่พูดนะคะแต่เวลางวดไหนไม่ออกก็เยอะเย้ยนะ แต่ก็เอาตัวเลขเนี่ยเอามานำเสนอเอามาโฆษณาเอามาบอกในกลุ่มของคนอื่นหรือในช่องของคนอื่นนะคะ ทำไมคุณไม่เอาไปลงของช่องของคุณล่ะคะแล้วก็ชอบเข้ามาเยอะเย้ยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเข้ามายุ่งนะคะถ้าคุณเข้าไปในช่องคนอื่นนะคะ ไม่ใช่ให้คุณเข้าไปโฆษณาหรือไป เสนออะไรตัวเลขของคุณนะคะเพราะฉะนั้นคุณอย่าเสนออะไรไปเสนอของช่องของคุณเองนะคะ แล้วก็เวลาของคนอื่นไม่เข้าสักงวดนะแล้วก็มาเยอะๆนะ ไม่อยากพูดนะเดี๋ยวบล็อกทิ้งเลยนะ ที่นี่มาเรามาคำนวณกัน มันไม่ใช่ว่าจะไม่เข้านะคอยดูนะคะที่ความพันนั้นยังไงก็เดี๋ยวจะกลับมาเข้ามาตลบหลังก็แล้วกันนะคะ แบบนี้ค่ะ88นะคะก็เป็น16ค่ะ6 7 8ค่ะ แล้วมา9ค่ะ9บวก8 3ครั้งนะคะ9บวก8ค่ะลงท้ายเลข7ค่ะ78นะคะ สูตรใหม่นะสูตรใหม่นะคะ FC นะทีนี้สูตร0นะคะก็เป็น0 1 2ค่ะ2 2บวก4ก็แล้วกันนะคะ2บวก4เป็น6ค่ะ6 7ค่ะ6 7 0 6ค่ะ0 7ค่ะ1 6 1 7นะคะ แล้วก็2 2 6ค่ะ2 7นะคะ เข้าที่คู่นี้นะ แล้ว88ค่ะก็เป็น16ค่ะ6 7 8นะคะ0 0บวก2ก็แล้วกันนะคะ0บวก2นะคะ2 3ค่ะ6 2 6 3 7 2 7 3 8 2 8 3ค่ะ ดูงวดที่เพิ่งออกไป88ค่ะก็เป็น16ค่ะ6 7 8ค่ะ4บวก1นะคะ4บวก1ก็แล้วกันค่ะก็เป็น5 5 6ค่ะ อย่างนี้นะ6 5 6 6 7 5 7 6 8 5 8 6นี่ เข้าที่มุมนี้นะคะ ย้ำเป็นสูตรใหม่เช่นกันนะคะ FC ท่านใดชอบค่อยตามนะคะ ท่านใดชอบค่อยตามค่ะ เมื่อกี้ก็อธิบายไปแล้วเนาะที่เอามาตั้งนะคะคอ4นะคะคอ2 2ตัวล่างนะ8 8ก็เป็น16ค่ะ6 7 8ค่ะ มันคนละงวดกันนะคะที่เอามาตั้งนะคะ ถ้าท่านผู้ชม ได้จดไว้นะคะก็จะเข้าใจนะคะว่าเอาตัวใดมาบวกกันค่ะ2นะคะ2บวก7ก็แล้วกันนะคะก็เป็น9ค่ะ90ค่ะ90นะ ทีนี้เราจับคู่กันดู69 60 79 70 89 80มีประมาณนี้นะงวดนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเดินของเขารู้สึกว่าเขาจะมาแนวนี้เนาะ ดูสิ นี่สูตรใหม่นะสูตรใหม่นะคะดูดีๆนะคะ สูตรใหม่ เขาจะมามุมนี้นะคะด้านบนนะคะ แล้วก็งวดที่2ก็มุมนี้ด้านบนนะคะงวดที่3ก็มุมนี้ด้านบนนะคะงวดที่4ก็มุมนี้นะคะ มุมด้านซ้ายนี้ด้านบนนะคะถ้าเขายังมามุมนี้นะคะเราก็ฟุกกันนะคะ FC นี้จะเป็นสูตรใหม่นะคะถ้าสมมติเขาจะมามุมนี้นะคะเราก็เอากันไว้นะคะมุมแบบนี้ค่ะเอากันไว้นะ ท่านใดที่พี่ช้างจะขอบอกนิดนึงนะอย่าเยาะเย้ยนะ เดี๋ยวพี่ช้างเอ่ยพรให้ท่านสักหน่อยนะอย่าเยาะเย้ยนะท่านผู้ชมสรรหาเองนะ เพราะว่าพี่ช้างไม่ค่อยชอบแบบนี้เวลาสูตรเข้านะคะเวลาคุณถูกคุณก็ไม่ได้เอามาพูดนะคะเสร็จแล้วเวลาสูตรไม่เข้านะคะคุณก็มาเยาะเย้ยนะคะแล้วก็เอาตัวเลขอะไรมาเสนอนู่นนี่สูตรของฉันสูตรของผมอย่างนั้นอย่างนี้ มันใช่สูตรของคุณหรือเปล่าเนี่ยสูตรของคนอื่นที่เขาคำนวณมาแล้วคุณก็ไปเอาสูตรของคนอื่นมาลงใช่ไหมคะ ถ้าคุณหาเองนั่นแหละอันนั้นน่ะเขาเรียกว่าสูตรของคุณเองนะคะ เสร็จแล้วถ้าสมมติเราคุณมีสูตรจริงทำไมไม่ลงไปในช่องของคุณซะล่ะ เสร็จแล้วถ้าของคุณไม่เข้าสักงวดหนึ่งแล้วก็เยาะเย้ยแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะถ้าคุณเคยถูกในนี้นะคะ เงินที่ได้ไปนั้นนะคะถ้าคุณมาเยาะเย้ยตอนที่มันไม่ออกนะพี่ช้างขอเอ่ยพรให้มันหมดกลับไป กับที่สูตรอื่นๆ หรือคลิปอื่นก็แล้วกันนะคะ หากว่าคุณมีเจตนาที่มาตั้งใจเยาะเย้ยนะคะ แต่ถ้าไม่มีเจตนาไม่เป็นไรนะคะ ก็ไม่ต้องหมดอะไรนะคะ ก็ขอให้เฮงๆนะ แต่ถ้าคุณมีตั้งใจแบบนั้นนะ เงินที่ถูกกับในสูตรของช้างนะคะ ขอให้มันหมดไปตามนั้นเลยนะ ตราบใดคุณมีเจตนาแบบนั้นจริงๆนะคะ ก็มาขอโทษกันแล้วกันนะคะ ลองดูนะที่ช้างพูดไปนะ มันจะจริงหรือเปล่านะคะ คุณก็จะรู้ของคุณเองนะ แต่พี่ช้างไม่ได้สุ่มสี่สุ่มห้าแบบไปพูดอะไรไปมั่วซั่วกับใครนะ แต่อันนี้คุณเกินไปแล้วนะ หลายรอบแล้วนะ คิดว่าถูกในนี้ เดี๋ยวเวลาไม่ถูกแล้วมาเยาะเย้ยในนี้มันไม่ถูกต้องนะ บอกไว้ก่อนนะ เคยนะ จะบอกให้เคยนะ พี่สาวตัวเองนะคะ ถูกแล้วนะคะ สุดท้ายก็มาพูดอะไรที่มันไม่ดีนะ พี่ช้างก็เลยบอกว่า ที่ถูกไปเนี่ย กลับให้มันหมดไปทั้งหมด หมดจริงๆนะ ลองดูสินะ ไม่ได้อวดตัวเองนะ ลองดูก็แล้วกันนะ คุณจะรู้ของคุณเองแหละ ไม่ได้มาพูดอะไรซี้ซั้ว พูดอะไรกับใครที่มันไม่ใช่นะ แต่รู้สึกว่าคนคนนี้มันหลายรอบแล้วนะ อย่าทำแบบนั้นนะ ไม่ชอบนะ เพราะฉะนั้นขอขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะคะ ที่เข้าใจนะคะ สูตรคนเรามันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ เวลาเข้าไม่พูดนะ แต่เวลาไม่เข้าสักงวดนะ เหยียบซ้ำเลยนะ อันนั้นน่ะคุณน่ะ เดี๋ยวคุณจะเป็นแบบนั้นเองนะคะ นะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ท่านที่เข้าใจนะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆต่อไปเลยนะคะ สูตรมันไม่ได้หลุดตลอดไปนะคะ มันก็ต้องมีเข้ามีหลุดละค่ะนะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ